ต้องบรรทุกหินขนาดนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ใส่หินแบบเต็มพูนขึ้นมาแบบนี้เลย แต่มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดตรงที่ว่าดินมันทรุดนะครับ มันทำให้ล้อหลังทรุดลงไปและรถตีลังกาลงแบบนี้ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ คนขับของเราได้จับมือกับบริษัท ดับเบิลยู วาย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานของเราได้สร้างผลงานมานับไม่ถ้วนแล้วนะครับ ผลงานที่ออกมามีแต่มาตรฐานทั้งนั้นนะครับ ทีมช่างของเรามีแต่ทีมช่างเกรดดีทั้งนั้น ถ้าท่านไม่จ้างเรานี่ถือว่าท่านพลาดนะครับ ดูวิธีการรื้อนั่งร้านสิครับ ใช้ตีนเดียวเลยนะครับรื้อนั่งร้าน ใช้ตีนถีบลงแบบนี้เลย วิธีการรื้อง่ายดายมากนะครับ เหล็กมันจะงอจะหักก็ช่างมันเถอะนะครับ ให้เขาซื้อใหม่ ส่วนงานที่ไม่ผ่านเราก็ต้องรื้อทิ้งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำใหม่นะครับ ถ้าเขาจ้าง พวกเราก็จะทำใหม่ทันที งานสะพานนะครับ ที่มันไม่ผ่าน เราต้องทำให้ถูกใจเขานะครับ ทีมช่างของเราต้องทำให้ถูกใจเขาให้ได้ เพราะว่าอยากได้เงินเขานะครับ ถ้าเขาไม่พอใจเราก็รื้อทิ้งทำใหม่ ขอแค่คุณจ่ายเงิน เราก็ยินดีที่จะทำให้คุณพอใจแน่นอน กฎมาตรฐานของทีมช่างเรา เงินมางานเดินแน่นอน งานจะผ่านหรือไม่ผ่านเราไม่รู้ แต่ที่เรารู้เงินต้องถึง โปรดจ้างเราเถอะ วันนี้โปรโมชั่นลดพิเศษให้ท่านทันที ถ้าท่านจ้างเราได้โปรดจ้างเราเถอะ ถ้าท่านอยากให้บ้านท่านสูงขึ้น เรามีวิธีแก้ไขให้โดยการใช้แม่แรงยกขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เราจะใช้กำลังพร้อมๆกันละครับ ดีดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ก่อขึ้นไปด้วยนะครับ งานก่อของเราก็เราไม่ก่อทีละก้อนนะครับ เราจะก่อเป็นแผงแบบนี้เลย จะยกสองคนเลยนะครับ มันจะทำให้เร็วขึ้น ไม่ต้องไปเสียเวลาก่อทีละก้อนนะครับ ก่อแบบเป็นแผงแบบนี้เลย ส่วนงานกระเบื้อง ผลงานก็ดีเหมือนเดิมนะครับ ดีเยี่ยมเลย ตัดได้เป๊ะเลยนะครับ งานเทของทีมงานเรานะครับ ที่มันรั่วแบบนี้มันอาจจะเป็นเพราะหนูไปเจาะแบบเราก็ได้นะครับ หนูมันอาจจะไปเจาะแบบอยู่ข้างล่าง มันก็เลยทำให้ปูนรั่วออกแบบนี้ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ งานกระเบื้องของช่างเรา ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมมันถึงหลุดล่อนออกแบบนี้ เพราะว่าทีมช่างของเราได้เมาค้างมาติดกระเบื้องผนังนะครับ มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อย ไว้ใจช่างกระเบื้องของเราได้เลยนะครับ ถ้ากระเบื้องไม่เสมอกันเราก็หาหินมายัดเข้าแบบ